เส้นอย่าเพิ่งเยอะเดี๋ยว
ไปแล้วบอกว่าเดี๋ยวว่าไม่
ค่ะ
โอ้โห มันก็มันไม่ได้เลยครับอ่ะ
น้ำน้ำเยอะๆไว้
ค่ะ
อ่ะ ใครจะทำ
มานั่งครับนั่ง
ไม่ได้เลย
ผมได้ดูแล
ครับ
กันมา
ตอนว่าคุณผมกินนะ
นี่เป็นของของญี่ปุ่นของญี่ปุ่น
ขอขอบคุณครับขอบคุณครับ
แม่กูต้มก๋วยจั๊บรอตั้งแต่ห้าโมง แล้วพวกมึงมาสายทั้งคน
ทานเวลาพี่เย็นวันศุกร์ครับพี่ขอโทษนะ
วันนี้ตอนที่เรากำลังจะมาถ่ายกันนะ เราก็แบบแอบสั่งของมากินกันแต่เฮียบอกส่งไลน์มาบอกเฮ้ยวันนี้ไม่ต้องสั่งอะไรนะเดี๋ยวแม่ทำก๋วยจั๊บให้กิน และจริงๆแล้วทีมงานเราก็ยังมาไม่ถึงครับแต่ พี่โน้ตบอกว่าให้กินก่อนเพราะตอนนี้มันเป็นช่วงแบบ magic moment ของอาหาร
แนะนำกากหมูกับกระเทียมเจียวค่ะแบบเจียวเอง
ว้าวโอ้โห จริงๆมันแอบจะครบแล้วอ่ะจริงๆแค่ไม่ต้องปรุงผมว่าใส่แค่พริกไทยพอละถ้าตามหลักนะ เฮ้ยแต่อาหารเนี้ยมันควรจะเป็นแบบแนวแบบอุบลหรือว่าแบบฝั่ง ขอนแก่นอะไรเงี้ยไหมแต่ว่า
คือแม่ผมเป็นคนอุดร
อ๋อ
แม่ผมเป็นคนอุดรคิดว่าเขาน่าจะได้ได้อิทธิพลอะไรมาจากทางนั้น
อืม
มีความเวียดนามที่อุดรนี่ก๋วยจั๊บเวียดนามอร่อยมากเลย
ครับ จริง
อุดรลาว
ครับ เออ เพราะจำได้ว่าเนี่ยเหมือนเกี่ยวกับความเป็นแบบธนบุรี บ้านบึงอะไรเงี้ยก็เลยแบบโอ้อาหารอย่างเงี้ยมันแบบความอุดรนี่
พ่อพ่อเป็นคนชลบุรี
ครับ
แม่อุดรแม่อุดร
เฮียไม่กินหรอครับเฮีย
อะไรนะ
เฮียไม่กินหรออยู่ด้วยกันนะครับ
กูกินรอมึงตั้งแต่ห้าโมง มึงบอกไปมา กูก็อยากมีซีนร่วมกินกับมึงเหมือนกัน
ไม่เป็นไรเฮียนั่งตรงนี้ก็ได้ครับเฮียนั่งได้เลยครับ
อ๋อทำเป็นกิน acting ทำเป็นกิน
ไม่ไม่ไม่นั่งก็ได้ครับเฮียนั่งดู
เฮ้ยรายการคุณไม่มีไมค์เหมือนรายการคนอื่นเขาเหรอ
มีครับแต่ลองน้ำไม่อยู่
ดีเลยยัง
ไมค์ยังไม่มาอีก ก็คือถ่ายจาก iPhone
ไอโฟนครับเฮีย
ของพนักงาน
ของของพนักงานเฮียด้วยครับ
เฮียเข้าใจว่ามึงลงทุนมาตลอดเลยนะตอนถ่ายมึงอะ
ไฟไฟก็ของเฮีย
ไปครับเฮีย พ่อของเฮีย
อันนี้ก็กินลองลองแล้วกันครับกินกันเนาะแล้วเดี๋ยวมา
ได้ครับเฮีย
เออท่านผู้ชมทางบ้านครับ รายการเนี้ยกล้องยังไม่มา กล้องอ่ะไปอยู่อีกกองถ่ายหนึ่ง ซึ่งถ่ายอะไรวะเฟอร์นิเจอร์กล้องเก็บงาน insert อยู่ ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วตัวก็มานี่มันเหมือนตลกคาเฟ่สมัยก่อนอ่ะที่
ครับ
เวียนเวียน เวียนก่อนเอาสองตัวไปเล่นข้างหน้าก่อนแต่ว่าเบสกับคีย์บอร์ดแล้วตามไปที่หลังอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆกันอ่ะ ผมได้เรียนรู้อะไรจากคุณเยอะเลยนะ คือเคยดูแต่ไม่คิดว่ารายการเขาแบบอ๋อเขาทำงานกันแบบนี้
ดีใช่ไหม
ก็ก็ได้เลย รายการมันได้เฮียนึกว่าจะมีการแบบ เอ่อ ส่งคำถามมาให้ก่อนให้แบบว่าเฮ้ยเฮียเราคุยเรื่องนี้นะนี่นี่นี่หรือว่าเข้ามาอย่างนั้นเจอหน้ากันมีการเตรียม
นะฮะ
เออเออ
เออ
แล้วก็ถามผู้ช่วยครับไม่มีค่ะ กล้องตามน้ำค่ะ ไหลๆไปเขาบอก คำว่าไหลๆไปนี่ก็ ก็หากินได้เนาะยุคนี้เนาะ
ไหลๆไปครับ
ขอบคุณแล้วพี่ยินดีฮะ มือมาจบรายการก็ต้องมีคำคมนี่
อ่ะได้
นี่นี่นี่กูอยากได้ยินจากมัน มันจบด้วยสุภาษิตอะไรสักอย่างนึงไม่ขาด ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
อย่างนี้ด้วย
ด้วย
หากคิดถึงอุดมแต้พานิช
อย่าลืมไปซื้อ มึงไปอ้วกเอาก๋วยจั๊บบอก เอานะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ ครับดีดีดีมากดีมากดีมาก
นะครับ
นะครับ
อันนี้คือจะพวกเรา จะเอาก๋วยจั๊บออกหรือเปล่า
มากครับ
ครับ
มากครับ